ก็ยังมีงานในวงการบันเทิงอยู่บ้างประปรายในในปีนี้อะไรเงี้ยก็เลยต้องบินไปบินมาอยู่
อืมแสดงว่าแผนที่เคยอยากจะไปเรียนต่อก็คือเก็บไว้เลย
ใช่ครับ เออ ยังยังคิดอยู่ยังคิดอยู่ว่าอยากเรียนเอที่ที่เพิ่งกลับไปรอบล่าสุดนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเรียน
อ่าอ่า
อยากเรียนก็คือแต่ว่าอาจจะไม่ต้องไปไม่ไม่ไปถึงต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องมีมีหลายอย่างที่ที่ต้องดูอะไรเงี้ยถ้าเรียน ที่ plan อยากเรียนแต่ไม่รู้จะได้เรียนหรือเปล่าก็คืออยากเรียนบริหารธุรกิจกับการตลาด
อ่า
อยู่อยู่ในไทยนี่แหละอะไรเงี้ยเป็นปอโทใช่ครับ
อ่าอ่า ซึ่งตอนแรกพี่จำได้ว่าอยากเรียนกฎหมายตอนที่เราอยากเรียนอ่ะ
เอ่อตอนแรกอยากเรียนจิตจิตวิทยาแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าโอเคในเมื่อมาเวนี้ก็ก็ก็บริหารการตลาดอะไรพวกนี้ไปแล้วกันอะไรเงี้ยมัน
อ่าอ่าเออมันมีสอง
ทำไมเราถึงตัดสินใจอยากเรียนอย่างนั้น
จะได้แบบว่า เพราะรู้สึกว่า มันมันจะได้เสริมแบบพวก knowledge เสริมพวก connection ในด้านธุรกิจด้วยครับที่ที่เราทำ
แปลว่าเราอยากเอาไปใช้ต่อยอด
ใช่ครับแล้วเอาไปใช้ได้เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆปอโทรู้สึกว่าเอออยู่ไปแล้วก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะอ่านเองได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่มันหาไม่ได้มันคือ connection ที่เราจะได้เจอคนเพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือว่าได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกับกับคนที่มาเรียนในในเอ่อห้องเดียวกันวิชาเดียวกันนี่ว่าเขามีแนวคิดยังไงหรือเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
คือไม่ใช่แค่เรียนเฉยๆแต่จะได้ความรู้ของจากทุกคน
ใช่ครับ มันมันสามารถเรียนมันจะอาจจะเราสามารถดูในในคอมในอินเทอร์เน็ตได้ในในหนังสือที่เราซื้อซื้ออ่านได้อะไรเงี้ย
อย่างนี้แสดงว่าจิตวิทยาเราก็ไม่
แต่เราคิด ไม่เอาละ
จิตวิทยาส่วนใหญ่ ก็อ่านหนังสืออยู่ช่วงนี้มันหมายถึงว่าเราเราอ่านแต่แต่มันไม่ใช่หนังสือจิตวิทยาจ๋านะแต่มันคือเอ่อ หมวดหมวดหมวดของมันอะไรเงี้ยหมวดของมันอะไรเงี้ยครับ
How to เหรอ
เพราะเราสนใจทางด้านนี้จริงๆแต่ว่า อาจจะเรียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยังแบบยังไอ้นี่อยู่
มัน อ่าหมายถึงอะไรนะฮะหมายถึงด้านไหน
จิตวิทยาคือเหมือนไม่ได้เรียนแล้วแต่ก็ยังแบบสนใจอ่านอยู่อะไรเงี้ย
สนสนใจครับอ่ามันมันอยู่ในพื้นฐานของของคนอยู่แล้วไม่ว่าไม่ว่าเราจะไปคุยกับใครใช่ไหมไม่ว่าเราจะไปติดต่อกับใครมันก็มันเป็นส่วนย่อยของที่เราต้องเจอคนอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราแบบว่ารู้ไว้มันก็ดีอะไรเงี้ยหรือหรือบางทีเราอาจจะ ทำกันอยู่แล้วก็ได้แต่เราแค่ไม่ได้ รู้ว่าทำแบบเนี้ยเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยใช่ใช่
จริงๆเราแบ่งเวลายังไงกับงานแสดงด้วยแล้วธุรกิจด้วยแล้วเราจะเรียนอีก
อยากเรียนอีกเออ
เราเอาหลายอย่างเลยนะปื้ม
แบ่ง <laughs> มันเออ
ทำไมเราถึงทำไมเราถึงเออ
แบ่งเวลายังไงเหรอจริงๆเอ่อแบ่งได้เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้มันจะน่าจะเน้นหนักไปทางธุรกิจแหละเพราะว่า แสดงอย่างอย่างอย่างปีนี้แสดงปึ้มก็ค่อนข้างเบาอะไรเงี้ย
อืม
เออก็เลยก็เลย ยังยังมีเวลาค่อนข้างค่อนข้างมีเวลาอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลย
เราเสร็จอะ
ไม่ได้พักแต่มันไม่เข้ามา
เอ้าเอ้าทำไมเป็นงั้นนะลูก
ปลื้มสะเทือนใจลูก
เอ้า
มันเออ
ไม่คือถ้ามีมันมีเข้ามาเรื่อยๆหรือว่ายังไงหรือเราเลือก
เออมันมันมันมีแต่ว่าเราก็ค่อนข้างค่อนข้างเลือกด้วยครับเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องที่ที่มันเข้ามาบางที เอ่ออาจจะไม่ตรงกับแนวเราหรือว่าแบบ เราอยากเล่นแบบอีกอีกแบบหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าบทมันมันซ้ำบ้างเราก็ค่อนข้างที่จะเลือกในในบทบาทที่มันแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยใช่ใช่หรือแบบ คือบางทีแบบเอาค่ายก็ไม่ได้ไม่ป้อนงานนะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อแบบดราม่าค่ายอะไรเงี้ยก็คือป้อนแต่ว่า ก็แต่ก็ต้องเข้าใจค่ายด้วยว่าว่าเออแนวแนวทางของของเขาอะไรเงี้ยกับกับของเราอาจจะเป็นคนละแนวทางอะไรเงี้ยซึ่ง
เพราะหลายคนอยากเห็นปลื้มเล่นดราม่าหนักๆดราม่าแอบจิต
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับเออดราม่าก็ก็ล่าสุดก็เทนเยียเทนเยียก็ก็ค่อนข้างดราม่าเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปตามดูออนไลน์ได้นะเพราะว่า
ๆอ่ะ
ย้อนหลังเนี่ย
เพราะว่าย้อนหลังในออนไลน์มันจะค่อนข้างไม่
เป็นเป็น uncut
เอ่อ ไม่อันมันมีมันมี uncut ใช่ครับมันไม่ตัดใช่ครับถ้าดูจากทีวีอาจจะบางคนเห็นเห็นน้อยอะไรเงี้ยใช่ใช่
แล้วโดยส่วนตัวเราอยากจะได้ประมาณไหนบทแบบไหนยังไง
โอ้จริงๆจริงๆอยากอยากเล่นอะไรที่มันที่มันโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้ติดว่าอ๋อเล่นเป็นนักเรียนได้แต่หมายถึงว่าเอ่อความลึกหรือหรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยให้ให้มันเป็นเวที่ที่เราเล่นแล้วเราจะจะโตขึ้นในในสายงานของเราอะไรเงี้ยคือคือหมายถึงว่าเอ่อผมมองมองเรื่องการพัฒนามั้งใช่เหมือนเหมือนนักแสดงอ่ะเราเราไม่ได้มีแบบว่าตำแหน่งว่าแบบตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะแล้วเราทำงานอีกสองปีเราจะเลื่อนตำแหน่งอะมันไม่ได้มีอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นพระเอกตลอดไปหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่มัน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 ไม่มีแบบลำดับขั้นเพราะมันไม่ใช่งานประจำอะไรเงี้ยแต่ว่านักแสดงเราจะวัดได้จากแบบว่าโอ้ยบทที่เราเล่นมันหลากหลายขึ้นมันโตขึ้นนะอะไรเงี้ยเราก็เราก็อยากให้มันเป็นแนวนั้นอะไรเงี้ยใช่ใช่
อย่างนี้ปลื้มดีใจไหมเรายังกลับไปใส่กางเกงขาสั้นได้อยู่ หมายถึงกลับไปรับบทนักเรียนได้อยู่
อ๋อ เออดีใจไหมเหรอ
หน้าเด็ก
เออก็ก็ดีดีดีใจครับดีใจหมายถึงว่าแต่แต่ถามว่ามันมีความยากในตัวไหมมันก็มีความยากในตัวนะหมายถึงว่าพอเรายัง
ก็แต่
ไม่หลุดจากคราบนักเรียนโดยเด็ดขาดอะไรเงี้ย มันดีตรงที่โอเคเรากลับไปเล่นนักเรียนได้แต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติมีบท
ที่โตโต
ธุรกิจใส่สูทผูกไทมันก็คงดูไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ยมันก็คงยาก
อ่าอ่าอ่า อ๋อก็คือกลัวคนไม่เชื่อเหมือนกันว่าเราจะทำได้
มันยากอยู่เหมือนกันครับคือหมายถึงว่าคือคือแสดงมันก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนแบบว่าบุคลิกหรือว่า เอ่อปัจจัยภายนอกมันก็จะเอื้อว่าแบบว่าโอ้ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบ เอาผมไปเล่นเป็นแบบว่าโอ้ย มีแบบ ต้องดูแลแบบมีลูกมีอะไรมันก็มันไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยาก
เออ แสดงว่าก็มีคนเริ่มทักว่าเป็นน้องปลื้มเพราะแม้เราจะเรียนจบมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับก็ยังเป็นน้องอยู่ฮะ <laughs> ยังยังเป็นน้องอยู่เอ่ออยู่ที่ตัดผมด้วยมั้งเนี่ยก็เป็นคนตัดผมสั้นนะแต่จริงๆถ้าถ้าผมยาวก็ก็ก็อาจจะอีกเวนึงอะไรเงี้ย
จริงเหรอ เออเออ
อย่างนี้ถ้าสมมติเราได้บทที่มันโตขึ้นเราจะกดดันไหมว่าคนอาจจะไม่เชื่อในบทที่เราเล่น
แล้วลองต่อไป
โอ้ อไม่ไม่ค่อยกดดันรู้สึกว่าจริงๆรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผู้กำกับเขาเลือกนะนะก็คือเขาน่าจะเห็นว่าเราไปได้อะไรเงี้ยทีนี้เราก็เหลือแค่ทำการบ้านแล้วก็หา way ที่ที่มันจะออกมา ใน way ที่คนดูจะเชื่อมากที่สุดอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ beyond หรือพยายามที่จะที่จะเป็นในสิ่งที่แบบคนดูคาดหวังอะแต่เราพยายามที่จะเป็นตัวละครมากกว่าให้แบบว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นมันให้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 แบบว่าธรรมชาติแล้วก็เข้ากับตัวเราที่สุดอะไรเงี้ย
มันไม่ยากจะมาถ้าต้องทำหน้าแก่อะ ไม่เพราะว่าบทมันโตมันก็ต้องทำหน้าแบบเออ
เออ มันอาจจะเป็น อารมณ์ความเครียดที่อยู่ข้างในอะไรอย่างนี้
อ๋อแสดง การแสดงเน้นการแสดงไม่ต้องสีหน้าเยอะ
อาจจะเป็นอารมณ์ความเครียดที่อยู่ข้างในการแสดงใช่
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องปลื้ม น้องปลื้ม